มาค่ะพี่น้อง กินข้าวกับน้ำพริกกันจ้า น้ำพริกกับผักกะหล่ำผักต้ม กินข้าวแลงกันไปเนาะพี่น้อง มาได้อจ้า กับข้าวกับจากที่กินอย่างพี่น้องประมาณนี้ล่ะน้ำพริกกับผัก ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมกินเซ่บเด้อจ้า นั่งกินผู้เดียว ผู้บ่กินเพิ่นก็ นอนเบิ่งประมาณนั้นพี่น้อง
เพิ่นก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ยมืดมามืดมาแล้ว
ขอบคุณที่รับชมค่ะขอให้ทุกท่านรวยๆปังๆเด้อค่ะ
พ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันจ้าพี่น้อง กินข้าวเจ้ากับน้ำพริก มันบ่มีเวลาจะได้เฮ็ดกินนี่พี่น้อง จั่งใดก็กินไปก็นอนหลับ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า